ไม่เห็นก็อร่อยนะ
มามาไม่พอแล้วขวดเดียวก็พอ
ทำเป็นพิธีอะ
ขวด
ได้ไม่ถึงขวดเลยเนี่ย
ขวดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งในสามขวดเลย
เดี๋ยวเข้ามาลดเพิ่ม
พอแล้วพอแล้ว เอ้ยดีควรจะไปฝังไม้ด้วยนะ ฝังเหล็กก็ได้
ปักเลยงั้นมึง
ปักเหล็กไว้ก่อนเพื่อเดี๋ยวมันก็จะได้จำเดี๋ยว
งั้น
มันจะตัดหญ้าใส่
อีกที่เนี่ย
น้ำล้างมือก็มีเล็กโตเบซิลลัสดี มีจุลินทรีย์
ไม่เอาเหรอ
กระบวนการ
โอเค
เหล็กเส้นแค่ไหนเอาเลย
เจ้าบ้านจัดการ ต้องมีพิธีการหน่อย
เอาปักเลยปักเลย
เราทำอะไรเราต้องมีพิธีการ
โอเค
เพื่อให้มันเกิดความ
ให้ห่างๆนิดนึง ออกเลยออกเลย บังเข้าไป เป็นสเต็กที่แข็งที่สุดในโลกเข้าไป โอเค ได้
เสียงระฆังทำวัดเลยนะ
ลงปุ๊บลง
ถ่ายรูปคู่ไว้ด้วยจ้า